إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد พี่น้องผู้มาร่วมละหมาดจุมอะห์ ละหมาดวันศุกร์ทุกๆท่าน ในหลักการของเราในหลักการของอันอิสลามไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอาน หรือว่าหะดีษหรือว่าสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ใช้ให้เรามีการเตรียมตัวให้ได้มีการตระเตรียมให้ได้มีความเตรียมพร้อมในด้านต่างๆสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเตรียมตัวสู่อาคิเราะห์ นั่นหมายความว่าเตรียมตัว ในการเรื่องของการทำอามันอิบาดะห์อามันที่ซอและห์ ออกห่างจาก สิ่งที่เป็นความผิดสิ่งที่เป็นข้อห้ามสิ่งที่เป็นมุฮัรรอมาตทั้งหลาย เตรียมตัวสู่อาคิเราะห์ รำลึกถึงความตายรำลึกถึงวันที่จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์รำลึกถึงการที่จะต้องไปอยู่ต่อหน้าพระองค์ รำลึกถึงการที่จะต้องนำเสนออามันของเราชั่งอามันการงานของเรา การเตรียมพร้อมในเรื่องของดุนยา ความรู้ศาสนาความรู้ดุนยา เตรียมพร้อมในเรื่องของด้านสังคมดูแลสังคม ในเรื่องของการเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสุขภาพ ทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นสิ่งที่หลักการของเราศาสนาของเรา ได้ใช้ให้พวกเรานั้นมีการเตรียมตัวมีความเตรียมพร้อมอยู่ตลอด โดยเฉพาะวันอาคิเราะห์อย่างที่ได้บอกไป อัลกุรอานได้บอกเราให้เราพิจารณาถึงการเตรียมพร้อมในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้หมายถึงวันกิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกบรรดาผู้ศรัทธาเตือนบรรดาผู้ศรัทธาให้มีความยำเกรงและให้ชีวิตหนึ่งได้พิจารณาถึงสิ่งที่เขาได้ประกอบหรือเตรียมไว้ในวันพรุ่งนี้คือวันกิยามะฮ์ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะวันตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆอด วัตตะกุลลอฮะอินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มาลูน โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงมีความยำเกรงมีความตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆอด ชีวิตหนึ่งจงดูจงพิจารณา ถึงสิ่งที่เขาได้เตรียมไว้ในวันพรุ่งนี้ อัลลอฮ์เตือนบรรดาผู้ศรัทธาเรียกบรรดาผู้ศรัทธาพอบรรดาผู้ศรัทธาเรียกแล้วเนี่ย จะตั้งใจฟังจะรับฟัง และผู้ศรัทธานี้ศรัทธาในอัลลอฮ์ศรัทธาในวันอาคิเราะห์ เวลาเรียกแล้วก็จะเตรียมพร้อมในการที่จะฟังอาจจะเป็นข้อใช้ที่จะได้ปฏิบัติตามหรืออาจจะเป็นข้อห้ามที่จะได้ออกห่าง อัลลอฮ์ ให้พิจารณาให้ชีวิตหนึ่งพิจารณาถึงสิ่งที่เขาได้เตรียมไว้ในวันพรุ่งนี้ กอดันคือวันพรุ่งนี้ แต่ในการตัฟซีรในการอธิบายหมายถึงวันกิยามะห์ ซึ่งอัลกุรอานเนี่ยถูกประทานลงมาเนี่ย 1,400 กว่าปีแล้ว และก็อ่านโดยไม่เปลี่ยนสำนวน ตั้งแต่สมัยนบีก็คำว่ากอดพรุ่งนี้จนกระทั่งมาถึงเรา 1,400 กว่าปีก็ใช้คำว่ากอด พรุ่งนี้ จะอ่านไปอีกเท่าไหร่ก็ใช้คำนี้แหละ จากนบีมาถึงเรา 1,400 กว่าปีเนี่ยมันไกลไหมมันนานไหมคำตอบก็คือแน่นอน 1,400 กว่าปี วันกิยามะห์ ที่บอกว่าพรุ่งนี้คือวันกิยามะห์ พรุ่งนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ถ้าเมื่อวานคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว พรุ่งนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์ เรายังไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราอาจจะมีการนัดหมายมีการวางแผน แต่เราไม่สามารถบอกรายละเอียดทั้งหมดเลย ที่เราวางแผนก็จริงอะนะอาจจะไม่ได้เป็นที่เราวางแผนไว้แบบทั้งหมด และที่ไม่ได้วางแผนที่ไม่ได้นึกก็อาจจะมีอะไรมันเพิ่มมันโผล่ขึ้นมาก็ได้ เพราะเราไม่รู้เราจึง ต้องกล่าวว่าเราจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้ในภายภาคหน้าหรือต่อจากเนี้ยให้เราพูดว่าอินชาอัลลอฮ์ เพราะอะไรครับเพราะเราจะยึดโยงกับการช่วยเหลือพระประสงค์ของอัลลอฮ์ ขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของอัลลอฮ์เราไม่มีกำลังอำนาจในการที่จะดลบันดาลหรือจะให้มันเป็นไปตามนั้นตามนี้ตามที่เราต้องการได้ เว้นแต่มันจะต้องขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าชีวิตหนึ่งจงดูว่าเขาเตรียมอะไรไว้ในวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า และพรุ่งนี้คือสิ่งที่มันไม่ได้ไกล แม้ว่าเราจะมองว่ามันจะอีกนานนะนบีมาถึงเราใช้คำเนี่ยมาถึงเราเนี่ยมันก็ยังไม่เกิดวันกิยามะห์ 1,400 กว่าปีและหลังจากเราอีกมันก็อีกสักระยะหนึ่งแหละวัลลอฮุอาลัมมันจะนานอีกเท่าไหร่ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นการบอกว่าให้เราเตรียมพร้อมเสมอวันในวันพรุ่งนี้วันเกียรมาพรุ่งนี้คือสิ่งที่มันไม่ไกล เพื่อให้ผู้ศรัทธานั้นน่ะได้เตรียมพร้อม เพราะคำว่าพรุ่งนี้มันคือสิ่งที่ไม่ไกลครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำนู่นทำนี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่นู่นที่นี่กันนะนัดกัน มันคือสิ่งที่ไม่ไกลแล้วครับ นี่คือสิ่งที่ศาสนาของเราได้สอนให้เราได้มีการเตรียมพร้อม โดยเฉพาะในวันอาคิเราะห์ ความรู้ด้านศาสนาเราก็ต้องศึกษาเตรียมพร้อมเพื่อให้เราได้ปฏิบัติเรื่องหลักการศาสนาได้อย่างถูกต้อง ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านสุขภาพด้านร่างกายทุกอย่างศาสนาสอนนบีบอกว่าผู้ศรัทธาที่แข็งแรงดีกว่าผู้ศรัทธาที่อ่อนแอ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาดีหมดนะ แต่ผู้ศรัทธาเนี่ยที่เขามีร่างกายแข็งแรงเนี่ย เขาจะ ดีกว่าผู้ศรัทธาที่อ่อนแอร่างกายที่อ่อนแอ อันมุมินุลกอวียุค็อยรุนมินัลมุมินิดฎออีฟวะฟีกุลลินค็อยรุน แน่นอนครับผู้ศรัทธามันถามว่าแข็งแรงด้านอีหม่านเนี่ยแน่นอนมันคือพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ในหะดีษนี้ก็รวมถึงคำว่าแข็งแรงเนี่ย หมายถึงแข็งแรงด้านร่างกาย ผู้ศรัทธาที่แข็งแรงด้านร่างกายแข็งแรงด้านอีหม่านอันนี้มันคือที่สุดอยู่แล้วใครที่มีอีหม่านที่เข้มแข็งกว่ามันดีกว่าอยู่แล้ว แต่ผู้ศรัทธาที่แข็งแรงด้านร่างกายก็จะดีกว่าผู้ศรัทธาที่อ่อนแอกว่า ซึ่งทั้งหมดนบีบอกว่าฟีกุลลินคอยรุนซึ่งทั้งหมดเนี่ยดีหมดแหละเพราะมันมีอีหม่านเป็นพื้นฐานแต่ใครจะดีกว่าล่ะครับผู้ศรัทธาที่กอวีที่แข็งแรงเนี่ยก็จะดีกว่าผู้ศรัทธาที่ดออีฟที่อ่อนแอกว่า ด้านสังคม ให้เราได้เตรียมพร้อมให้เราได้มีการดูแลให้มีเรื่องของซะกาต ให้มีเรื่องของสาธารณประโยชน์มีซอดากอจาริยะห์จะได้ช่วยสังคมช่วยสาธารณประโยชน์ให้มีซะกาตจะได้ช่วยกลุ่มคนต่างๆที่เขามีความยากจนที่เขามีความขัดสนและกลุ่มต่างๆที่ศาสนาได้บอกเอาไว้ เตรียมพร้อมเรื่องการทำอิบาดะห์ จะละหมาดก็มีน้ำละหมาดคนที่ทำหน้าที่มุอัซซินก็ต้องเตรียมตัวก่อนเขาเพื่อนต้องเสียสละ เพราะต้องเตรียมตัวก่อนต้อง มีน้ำละหมาดก่อนที่จะได้เวลาต้องเตรียมตัวก่อนครึ่งชั่วโมง20นาทีเอาขับรถมาเดินมาต้องมาอาซานต้องมาเตรียมพร้อมก่อน มีวุดุมีน้ำละหมาดมีการเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้าดูแล โดยเฉพาะวันศุกร์ เราจะต้องให้ความพิเศษ เตรียมตัวมาแต่เนิ่นๆดูแลเรื่อง ความสะอาดในร่างกายของเราแปรงฟันอาบน้ำให้ดีสระผมให้ดีใส่น้ำหอมให้ดีเสื้อผ้าดูให้เรียบร้อยมาตั้งแต่เนิ่นๆเตรียมพร้อม ใครที่เตรียมพร้อมได้ดีกว่าได้เนิ่นๆกว่า เปอร์เซ็นต์ประสบความสำเร็จก็จะมีมากกว่า ใครที่เตรียมตัวเตรียมพร้อมได้ดีกว่าคนอื่น ความสำเร็จก็จะมีได้สูงกว่าคนที่เตรียมตัวช้าหรือเตรียมตัวทีหลัง อันนี้คือแนวทาง คือสัจธรรมที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่มันสูงสุดแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ภายใต้การเตาฟีกการช่วยเหลือพระประสงค์ของอัลลอฮ์อันนี้เราต้องยึดอยู่สูงที่สุดอยู่แล้ว แต่อัลลอฮฺตะอาลาให้เราทำอัสบาบปัจจัยต่างๆเนี่ยเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ป่วยศาสนาบอกรักษา แต่อย่าให้ไปผิดหลักการศาสนาอย่าไปใช้ของฮารอมอย่าไปกินของฮารอมอย่าไปหมอดูหมอเดาไม่ได้อย่าไปเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ไม่ได้อันนี้ฮารามยิ่งเรื่องของหมอดูหมอเดาไสยศาสตร์เป็นชิริกตกศาสนาได้เลย รักษาตามหลักการศาสนารุกยะชะรอียะห์อ่านดุอาที่มาจากกุรอานมาจากสุนนะห์ของท่านนบีหรือดุอาที่ไม่ผิดหลักการศาสนา นี่คืออะไรครับศาสนาให้เราได้ทำปัจจัยต่างๆไม่สบายใช่ไหมเราก็ดูแลร่างกาย เราจะบอกว่าอัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้หายอันนี้คำพูดถูกต้องครับ แต่สิ่งที่มันจะเป็นก่อนจะเกิดสิ่งนั้นเนี่ยศาสนาให้เราปกป้องไหมคำตอบคือแน่นอน แล้วถ้ามันเกิดแล้วล่ะมันเป็นแล้วล่ะมันไม่สบายแล้วทำไงครับรักษา เพราะศาสนาก็ใช้ให้เราหรือบอกให้เราทำการรักษา ซึ่งมันกลับไปสู่ศาสนาหมดแหละที่บอกอัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้หาย อันนี้คือสิ่งที่คำพูดที่ถูกต้อง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ป้องกัน หรือถ้าเป็นแล้วเกิดขึ้นแล้วเราจะไม่รักษาเพราะการป้องกันและการรักษาก็คือคำสอนของศาสนา ฉะนั้นที่บอกว่าเป็นแล้วก็ช่างมันไม่ต้องรักษา ศาสนาก็บอกว่ารักษา จนกระทั่งอุลามะอาจจะมีคีลาฟกันว่ามันวาญิบไม่จะต้องรักษาหรือไม่ถึงขั้นวาญิบก็มีรายละเอียด แต่ถ้าบอกว่า ไม่สบายก็ช่างมัน มันเป็นก็ช่างมัน อ้าวถ้าใครจะแน่นอนความเชื่อเนี่ยมันต้องมีอยู่ว่าอัลลอฮ์ให้เป็นให้หาย แต่เรื่องของการรักษาไม่รักษา อันนี้มีรายละเอียดอีกอันหนึ่งแต่ก็หมายความว่าโอ๊ยถ้าคุณไปรักษาเนี่ยคุณเท่ากับไม่มอบหมายต่ออัลลอฮ์เท่ากับเขาคุณทำผิดหลักการอัลลอฮ์ให้เป็นให้หายเนี่ยคุณไม่ได้เชื่อเรื่องนี้หรือ ถ้าพูดอย่างนี้ก็จะไม่ถูกต้องถ้าจะไปบอกคนที่เขารักษาแล้วบอกว่าไม่เชื่อการกำหนดของอัลลอฮ์ คุณไม่เชื่อหรือว่าอัลลอฮ์ให้เป็นให้หายไปบอกกับคนที่รักษาไม่ถูกต้องถ้าไปบอกอย่างนี้เพราะศาสนาก็บอกให้รักษา ส่วนถ้าเขาจะไม่รักษาอีกประเด็นหนึ่ง แต่จะไปว่าคนที่เขารักษาตามหลักการของศาสนาว่าไม่เชื่อมั่นในอัลลอฮ์ไม่เชื่อหรือว่าอัลลอฮ์ให้เป็นให้หายเนี่ยแล้วไปบอกเขาผิดเนี่ยไม่ได้เพราะมันคือหลักการศาสนาเหมือนกัน แต่ในศาสนาของเรานี่บอกว่าการได้เตรียมพร้อมก่อนเตรียมตัวก่อน การประสบความสำเร็จก็จะมีมากกว่าคนที่เตรียมตัวล่าเตรียมตัวช้าอันนี้คือเรื่องจริง แต่บอกไปทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอยู่ภายใต้ พระประสงค์ของอัลลอฮ์ทั้งหมด แต่ศาสนาใช้ให้เราทำปัจจัยเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ป้องกันถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็มีการเยียวยามีการรักษาอย่างที่ได้ยกตัวอย่างไป ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเรื่องตรงเนี้ย เรื่องของการที่บอกว่าที่ศาสนา บอกว่าได้มีการบอกกับเราเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจในหลักการให้ถูกต้อง บางทียกมาแค่ประโยคนึง มันก็ถูกแต่มันต้องการคำอธิบายอัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้ตายอัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้หาย มันถูกต้องมันคือคำพูดที่เป็นภาพรวมภาพใหญ่ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีการอธิบายบางคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างที่บอก อัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกีให้อ้าวอัลลอฮ์กำหนดริสกีให้ เราจะยังไม่ตายจนกว่าจะได้ริสกีครบอันนี้ถูกต้อง แต่ถ้าคนไม่เข้าใจผิดว่าอัลลอฮ์กำหนดริสกีให้แล้วไม่ต้องไปแสวงหานอนอยู่บ้านเนี่ยอย่างนี้มันจะถูกต้องไหม เป็นพ่อเป็นสามีแล้วก็นอนอยู่บ้านทำไมนอนอยู่บ้านอ๋ออัลลอฮ์กำหนดริสกีแล้วเดี๋ยวมันมาเองแหละเดี๋ยวมันวิ่งมาหาเรา อย่างนี้เข้าใจถูกไหมมันไม่ใช่แบบนี้ไง อัลลอฮ์กำหนดให้เราอัลลอฮ์กำหนดริสกีให้กับเราและอัลลอฮ์ก็บอกกับเราว่าเราไปแสวงหา เนี่ยเอาอย่างวันศุกร์เนี่ยชัดเลย วันศุกร์เนี่ยทำไมครับอัลลอฮ์บอกว่าพอละหมาดแล้วเนี่ยฟะอิซากุฎิยติศศอลาตุฟันตะชิรุฟิลอัรฎิวับตะกูมินฟัฎลิลลาห์ เมื่อละหมาดเสร็จแล้วนี่ให้แยกย้ายกันไป ฟะอิซากุฎิยติศศอลาตุฟันตะชิรุฟิลอัรฎิวับตะกูมินฟัฎลิลลาห์ ละหมาดเสร็จแล้วไปไหนครับอัลลอฮ์บอกกระจายกันไป แยกย้ายกันไปไปแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ทำมาหากินต่อ แต่เราต้องพักเพื่อมาสู่อิบาดะห์ที่สำคัญคือการฟังคุตบะห์และการละหมาดจุมอะห์หรือละหมาดวันศุกร์ เนี่ยชัดเจนว่าให้เราเนี่ยแสวงหาปัจจัยยังชีพหาริสกี ฟะฮุวะคอยรุรรอซิกีนอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกีที่ดียิ่งรอซิกรอซากผู้ประทานปัจจัยยังชีพเราก็ขอต่อพระองค์ซึ่งริสกีที่ฮาลาลที่กว้างขวาง นี่คือศาสนาได้บอกให้เราว่าเตรียมพร้อมใครเตรียมพร้อมก่อน เปอร์เซ็นต์ได้รับความสำเร็จมันก็สูง อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนมีประสบการณ์และก็มีอาชีพต่างๆผ่านการเรียนหรือผ่านการทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอาชีพเป็นนักธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่ ถามว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมไหมเราต้องเตรียมตัวไหม ตอนเรียนเราก็ต้องเตรียมพร้อมเรื่องของอุปกรณ์การไปเนิ่นๆไปแต่เช้ามีการทบทวนบทเรียนก่อนที่ครูจะมาครูให้มาแล้วมีการบ้านทำการบ้าน แล้วที่ครูสอนไปเนี่ยกลับมาทบทวนที่บ้านหรือก่อนจะเข้าเรียนก่อนจะเรียนเราทบทวน คนที่ทำอย่างเงี้ยถามว่าการประสบความสำเร็จในการสอบของเขาเนี่ยถ้ามองว่าเอาแค่เรื่องดุนยานะ คนที่ไปอย่างสม่ำเสมอตั้งใจเรียนมีการทบทวนตรงไหนไม่เข้าใจถามครู กับคนที่ขาดเรียนบ่อยไปสายไม่ค่อยสนใจการเรียนสอบก็ คนที่ไม่สนใจการเรียน จะตั้งใจที่จะอ่านหนังสือเนี่ยมันมองเป็นภาพยากครับ คนที่ไม่ค่อยเอาคนที่มาช้ามาสายขาดเรียนบ่อยๆเนี่ยพอเวลาจะสอบเนี่ยตั้งใจขมักเขม้นอ่านเต็มที่อ่านอย่างดีเนี่ยมองเป็นเรื่องยาก เพราะอะไรครับเพราะเขาขาดในการปฏิติประต่อ เขาไม่มีความเข้าใจยิ่งบางวิชาต้องการความเข้าใจเช่นวิชาคณิตศาสตร์ วิชาที่มันต้องการความเข้าใจแต่เขาขาดการต่อเนื่องปฏิติประต่อ พอเวลาคนไม่เข้าใจเนี่ยก็ไม่อยากจะทำอะไรครับเพราะมันไม่รู้เรื่อง คนที่เขาสนุกกับคณิตศาสตร์เวลาครูถามก็ยกมือตอบสนุกสนานไอเราไม่รู้เรื่องไอเราหลบไอเราก้มหน้าไอเรากลัวครูจะถามเพราะเราไม่รู้เรื่องถ้าครูถามเราก็ตอบไม่ได้เพราะเราไม่เข้าใจไอเรื่องนี้ แต่เพื่อนคนที่เข้าใจทำไมเขาสนุกเขาคิดได้ยกมือตอบครับผมตอบอย่างนั้นครับอย่างนี้ครับครูแต่เราไม่รู้เรื่องเนี่ยเราจะนั่งก้มหน้าเราจะตัวสั่นเราจะกลัวครูถาม ถามแล้ว ตอบไม่ได้ครูตีครูทำโทษ เห็นไหมครับว่าการเตรียมตัวเนี่ยมันส่งผลยังไงกับชีวิตของเรา การเตรียมตัวโดยเฉพาะว่าสู่อาคิเราะห์เนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญดุนยาเราก็ต้องพร้อม เตรียมตัวหมายถึงว่าเราทำมาหากินเราก็ต้องมีความพร้อม ยิ่งอาคิเราะห์เนี่ยเรายิ่งต้องพร้อมมากกว่า เพราะมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คำว่าอัลเมาต์คือความตาย ในดุนยามีไปเหอะครับอาชีพเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันอาชีพเนี่ยมันก็มีในดุนยา และเราก็ไม่สามารถทำทุกอาชีพได้ในดุนยาใบนี้ อาจจะเก่งหลายเรื่องแต่ก็อาจจะไม่ได้ชำนาญมีความรู้กว้างหน่อยแต่ไม่ได้ชำนาญทุกเรื่อง และเราไม่สามารถ มีอาชีพได้ทุกอาชีพเชี่ยวชาญได้ทุกอาชีพ แต่สิ่งที่เราจะต้องไปหาอัลลอฮ์สิ่งที่เราเหมือนกันเนี่ยทุกคนจะอาชีพไหนเนี่ยก็คือต้องประสบกับความตายและไปต้องไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงการญิฮาดการต่อสู้ในหนทางของพระองค์ อัลลอฮ์ใช้ให้เราเตรียมพร้อมให้บรรดาผู้ศรัทธาเตรียมพร้อมเตรียมอาวุธ ยุทโธปกรณ์ทั้งหลายให้พร้อม ในสมัยก่อนนี่ ในอัลกุรอานเนี่ยบอกว่าให้มีการผูกม้าหมายถึงว่าให้ดูแลม้าให้เตรียมพร้อมเพราะถ้ามันเกิดสงครามขึ้นเมื่อไหร่มันจะได้พร้อม มันไม่ทันหรอกครับ สงครามบางทีมันไม่ได้บอกหรอกว่าเดี๋ยวจะเกิดปีหน้านะ บางทีมันไม่กี่วันเนี่ยสัปดาห์หนึ่งหรือบางทีไม่กี่วันคนเราถ้ามันต้องการจะไปถล่มใครเนี่ย แค่สั่งแค่วันนี้เนี่ยสายหรือบ่ายนี่ก็ไปแล้วไปได้เลย วันสองวันนี่ก็ไปถึงประเทศนั้นแล้วเมืองนั้นแล้วที่จะไปถล่มเขาเนี่ย เอาเรือไปเอาเครื่องบินไปเอาเครื่องบินรบไป บินไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงประเทศที่จะไปจัดการเขาแล้ว มันไม่ใช่เดินทางเป็นเดือนสองเดือน ไม่กี่ชั่วโมงวันหรือสองวันมันไปตั้งฐานทัพแล้ว แล้วถามว่าเราจะมาเตรียมพร้อมณตอนนั้นไม่ทันหรอกครับ จะมาผูกม้ามาเลี้ยงม้าเดี๋ยวจะรบสัปดาห์หน้าม้ามันจะโตภายในสัปดาห์เดียวเลยครับ ต้องฝึกหลายเดือนเป็นปีสองปีดูแลตลอด อัลลอฮ์จึงบอกว่าวะอะอิดดูละฮุมมัสตะตอตุมมินกุวะตินวะมิริบาติลค็อยลตุรฮิบูนะบิฮิอะดูวัลลอฮิวะอะดูวะกุม จงเตรียมพร้อมสำหรับพวกเขาศัตรูของพวกเจ้าเนี่ยเตรียมพร้อมกับพวกเขา มัสตะตอตุมมินกุวะตินเต็มความสามารถในเรื่องของพละกำลังอะไรก็แล้วแต่ธนูดาบมีด ม้าลาหรือ อูฐหรืออะไรที่จะ ช่วยในการรบ เตรียมให้พร้อมให้ดีที่สุด วะมิริบาติลค็อยลแล้วเราบอกว่าให้มีการผูกม้าไว้ เตรียมพร้อมในเรื่องของม้าเพราะสิ่งที่จะใช้รบเป็นหลักเนี่ย ก็คือม้า ในสมัยก่อน เพื่อเป็นการขู่เพื่อเป็นการให้ศัตรูของอัลลอฮ์และศัตรูของพวกเจ้าเนี่ยเกิดความกลัว มันต้องมีถ้าเรามีของพวกเนี้ยมีอาวุธอยู่ถ้าเมื่อก่อนก็มีม้ามีกองกำลังศัตรูได้ยินได้เห็นได้ฟัง อย่างบางทียังไม่ต้องรบเนี่ยนะแต่กลัวแล้วเพราะมีการเตรียมพร้อมอยู่มีกองกำลังที่พร้อมที่จะรบอยู่ บางทีเนี่ยเขาจะรบเนี่ยเขาไม่กล้าเพราะเขารู้ว่ามันมีจำนวนเยอะ มีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและถามท่านนบี ถามเกี่ยวกับอะไรครับถามเกี่ยวกับเรื่องใหญ่มาก บอกมาตัสซายารอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลครับ เมื่อไรจะเกิดวันกิยามะห์ วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไร นี่เขาถามนบีโดยหลักทั่วไปแล้วเนี่ยนบีก็จะเป็นผู้อธิบายเป็นผู้ตอบ แต่เคสเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยนบีถามกลับนบีถามกลับ ท่านรอซูลมาตัสซาวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นบีถามกลับไปว่าวามาหรือมาอะดัตตะละฮา ท่านเตรียมอะไรสำหรับวันนั้นบ้างนบียังไม่ได้ตอบเลย ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะอะไรครับหนึ่งเพราะนบีไม่มีความรู้เรื่องนี้ เรื่องวันกิยามะห์เนี่ยเรื่องเป็นความรู้ของอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว ไม่มีใครรู้ไม่ว่าจะเป็นมะลากุลมุกอรบวะลานบียุนมุรซัน มาลาอิกะฮ์ที่ใกล้ชิดนบีที่ถูกส่งมาไม่มีใครรู้ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ท่านนบีได้รู้แค่วันนบีว่าเกิดขึ้นในเยามุนจุมะห์เกิดขึ้นในวันศุกร์ ศุกร์ไหนปีไหนที่เท่าไหร่เดือนไหนไม่มีนบีไม่ได้บอกรายละเอียดบอกว่าวันศุกร์ แค่นั้น วันเนี่ยรู้แต่วันที่ไม่ได้บอก เดือนปีไหนไม่ได้บอกนั้นบอกว่าเกิดวันศุกร์นบีไม่ได้รู้เกี่ยวกับตรงนี้ และนบีต้องการให้เขาเนี่ยไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญกว่าเพราะเรื่องนี้มันไม่มีใครรู้ใช่ไหมอ่ะไม่ก็ไม่ต้องไป เสาะหาว่ามันวันนั้นวันนี้เพราะมันไม่มีใครรู้ แต่นบี ให้มีการเตรียมพร้อม เอาสิ่งสำคัญกว่าที่ท่านเนี่ย ที่เกี่ยวกับตัวท่านมากกว่าเนี่ยก็คือมาอะดัตตะละฮาท่านเตรียมอะไรสำหรับวันนั้น เห็นไหมครับว่านี่คือสิ่งที่นบีต้องการให้เราได้เตรียม วันกิยามะห์เนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถ้ามันจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้เนี่ย สมมุติเนี่ย พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้าศุกร์หน้าศุกร์ต่อไปสมมุติ อีกเดือนสองเดือนเนี่ยถามว่า เราพร้อมไหมที่จะกลับไปหาอัลเลาะห์พร้อมไหมถ้าเกิดวันกิยามะห์ในวันพรุ่งนี้ในสัปดาห์หน้าในเดือนหน้า เนี่ยมันก็จะมีคำตอบที่กลับมาหาตัวเราอะ เดือนสัปดาห์หน้าหรือยังไม่พร้อมเดือนหน้าล่ะยังไม่พร้อมปีหน้าล่ะยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคำตอบกลับมาหาตัวเราอะเราพร้อมเมื่อไหร่ เราพร้อมเมื่อไหร่ถ้าหากมันเกิดพรุ่งนี้เราพร้อมไหมเนี่ยคือประเด็นคือว่านบีถามว่ามาอะดัตตะละฮาท่านเตรียมอะไรไว้สำหรับวันกิยามะห์ล่ะ อ่ะเขาก็บอกแหละว่าเขารักอัลลอฮ์รักรอซูลอ่ะนบีก็บอกว่าท่านจะได้อยู่กับเขา บางรายงานบอกว่า ผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากนะไม่ได้มีละหมาดซอดะกอหรือถือศีลอดอะไรเยอะหมายถึงที่เป็นสุนัตนะไม่ได้เยอะหรอก แต่สำคัญเนี่ยฉันรักอัลลอฮ์และรักรอซูลนบีก็บอกว่าคนที่เขาจะได้อยู่กับคนที่เขารัก แต่ประเด็นนี้ก็คือว่านบีถามว่าท่านได้เตรียมอะไรสำหรับวันกิยามะห์ถ้ามันเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ศาสนาบอกกับเราว่าการเตรียมพร้อมการเตรียมตัวเป็นสิ่งสำคัญเดือนรอมฎอนใกล้เข้ามาแล้ววันนี้เป็นวันที่8เดือนชะบาน ถ้าพูดถึงแบ่งเป็น4ส่วนก็1สัปดาห์แล้วนะครับ เข้าวันที่1เดือนชะบานตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา วันนี้ก็วันศุกร์ที่2ของเดือนชะบานแล้วก็หมายถึงว่าเป็นวันที่8แล้ว ศุกร์ที่ผ่านมาเป็นศุกร์ที่1เดือนชะบานนะครับแล้วก็ศุกร์เนี้ยศุกร์ที่2เนี่ยนะครับ ศุกร์ที่2ของเดือนชะบานเนี่ยหมายถึงว่าเป็นวันที่8แล้ว1 8 15 22แล้วก็29วันศุกร์ที่28กุมภาพันธ์เนี่ยก็คือวันศุกร์สิ้นเดือนเนี่ยนะครับ วันศุกร์สิ้นเดือนเนี่ยก็คือเป็นวันศุกร์ที่28กุมภาพันธ์ ก็จะดูฮิลาลจันทร์เสี้ยวเพื่อกำหนดวันที่1เดือนรอมฎอน หากว่ามีการเห็นวันเสาร์ที่1มีนาคมก็จะเป็นวันที่1เดือนรอมฎอน แต่ถ้าหากว่าไม่เห็นวันอาทิตย์ที่2มีนาคม ก็จะเป็นวันที่1รอมฎอน ก็จะอยู่ใน2วันนี้แหละครับไม่วันเสาร์ที่1มีนาคมก็วันอาทิตย์ที่2มีนาคมจะเป็นวันที่1รอมฎอนพี่น้องก็ติดตามผลของการดูฮิลาลหากว่ามีการเห็นในวันศุกร์ที่28กุมภาพันธ์วันเสาร์ที่1มีนาคม1รอมฎอนก็จะเริ่มถือศีลอด ถ้าหากว่าไม่มีการเห็นก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่2มีนาคมก็จะเป็นวันแรกในการถือศีลอดก็ให้พี่น้องที่จะได้เตรียมตัวนะครับเตรียมพร้อมอยู่วันเสาร์ที่1มีนาหรือไม่ก็เป็นวันอาทิตย์ที่2มีนาคมนี้เราจะได้เตรียมพร้อมเตรียมจิตใจเตรียมร่างกายที่จะพบกับเดือนอันประเสริฐที่ใกล้อันนี้ก็ฝากกับพี่น้อง ช่วยกัน เราตัวของเราแล้วก็บอกกล่าวกับครอบครัวนะครับให้เราได้มีการเตรียมพร้อมกับเดือนที่สำคัญที่เรากำลังจะพบนี้นี่คือความสำคัญของการเตรียมตัวเพื่อที่จะพบกับสิ่งที่ดีๆจะพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพบการตอบแทนที่อยู่ข้างหน้าของเราอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الدين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي سوريا وفي كل مكان اللهم انصرهم على عدوك وعلى عدوهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أقيموا الصلاة.